กาลเวลาเปลี่ยนไปผู้ค้าคอนเทนต์ร่ำรวยเสมอ จึงได้ชื่อว่า Content is King นี่คือสิ่งที่ประธานเวียคอมกล่าวไว้ตั้งแต่อยู่ที่สหรัฐอเมริกา จนหลายสิบปีที่ผ่านมา มันก็กลายเป็น King of the Industry ซึ่งปัจจุบันนี้เขากำลังเปลี่ยนชื่อคำว่า King เป็น Content is Emperor ใครที่เป็นผู้กำคอนเทนต์ก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่กำชะตากรรมมีเดียทั้งอุตสาหกรรม นี่คือคำกล่าวที่คุณแอนจักรพงษ์จักราจุฑาทิพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท JKN Global Media จำกัดมหาชน หรือ JKN กล่าวต้อนรับพวกเราในวันแถลงข่าวหัวข้อ JKN The Rising Content Queen สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ UNLOCK หุ้นนะครับ ผมเพชร รตะโพไทยครับ
มาร์ช Buffettcode ครับ
ซึ่งวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมมา Unlock บริษัท JKN Global Media จำกัดมหาชนกันนะครับ นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยมีคำถามอยู่ในใจแล้วแหละว่ามีความสนใจกับตัวบริษัท
ครับ
KN ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับพี่มาร์ท
ครับ เพราะว่าบริษัท JKN เนี่ยคือเป็นบริษัทที่มี business model มีความเฉพาะตัวนะครับก็คือการเป็น
ครับ
content distributor และบริษัทประเภทแบบนี้มันก็ไม่เคยอยู่ในตลาดทรัพย์มาก่อน
อืม
ดังนั้นมันอาจจะมีคำถามเยอะหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันว่าเอ๊ะคำตอบไหนเนี่ยที่มันทำให้
ครับ
unlock value ของหุ้น JKN ออกมาได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่คร
สวัสดีครับคุณแอนครับ
สวัสดีค่
ับโอ้
สวัสดีครับ
ะ
โหเข้ามาออฟฟิศนี่ถือว่าอลังการงามตามากครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ
เหมือนมีสองวัฒนธรรมรวมอยู่ในที่เดียว
คุณสองคนก็อลังการหล่อดีมาก
ใช่
ค่ะ
เชิญเลยฮะ
Welcome to JKN Gallery ศาลายาค่ะ JKN Global Media จำกัดมหาชนค่ะ
อ๋อ เอ๊ คือตอนนี้มีข้อสงสัยครับก่อนที่จะไปเข้าประเด็นเรื่องของตัวธุรกิจ
จ้า มาสงสัยเลยนะลูกนะ
ผมอยากรู้ฮะ
จ้า
ชิ้นไหนแพงสุดฮะ
ชิ้นไหนแพงสุดชิ้นนี้แพงสุด
อ๋อ
โอ้โห
ชิ้นนี้แพงสุดนะ
โอ้
แน่นอนแน่นอนครับ
ไม่กล้ายกไป
ไม่หนูสนใจไหมล่ะ ใช้ตีมูลค่าตัวพี่นี่มันแบบว่ามันคนละเรื่องกันเลยนะโอเค
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของเกี่ยวกับบริษัทก็คือว่า
ค่ะ
ครับ
ต้องไปดูในเรื่องของคำว่าธุรกิจหลายแสนล้านทั่วโลกที่ว่าด้วย
อืม
Content Business Content Industry แบบนี้เนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะ Fox เอ่ย Warner เอ่ย Disney เอ่ยนะคะ
ครับ
ครับ
Sony เอ่ย NBC Universal เอ่ยตลอดจนพวกผู้สร้างอิสระ
อืม
และตลอดจนพวก Broadcaster ทั่วโลกเนี่ย หลายแสนล้านจริงๆคำว่า
อืม
Content Industry
ก็พอดีมีนักลงทุนเขาสงสัยมาครับคุณแอนครับว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยอุตสาหกรรมโฆษณาทีวีมันเหมือนมันค่อนข้างจะตกลงแต่ทำไมเอ๊ะ
ค่ะ
JKN ยังสามารถเติบโตได้แล้วอย่างนี้เนี่ยถ้ามันจะเป็นเทรนด์นี้เป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยมันจะกระทบกับรายได้ของ
อืม
JKN ไหมครับ
เอาก็แน่นอนจอเขาดับไม่ได้อะ
อืม
จอเขาดับไม่ได้คือยังไงมันก็เป็น regulation อยู่แล้วว่ากสทช.
บอกว่าเอามา 24 ชั่วโมง ต้อง run ตาม 24 ชั่วโมงแบบนั้น ฉะนั้นรายรับได้มากได้น้อยเป็นเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
แต่เรื่องสำคัญคือยังไงต้องฉายให้ได้ 24 ชั่วโมงจอห้ามดับ
ครับ
ฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องซื้อคอนเทนต์ที่ชั้นค่ะของ JKN เพราะเนื่องจากว่าสำเร็จรูปไม่ต้องปวดหัวและสวยมาก คือจบไปเลยเนื่องจากว่าเรตติ้งดี
อ๋อ
แต่อีกเรื่องหนึ่งเลยนะ
ครับ
นั่นก็คือว่าเราไม่ได้มีลูกค้าเจ้าเดียว หรือว่ากลุ่มเดียวที่เป็น
ครับ
อืม
DTT Digital Terrestrial 22 ช่อง
ครับ
แต่หมายความว่าพวก
ครับ
Cable Satellite พวก OTT เนี่ยจริง ๆ แล้วก็คือว่าก็เป็นการทั้งหวังพึ่งโฆษณา
ครับ
ครับ
นะคะ ในขณะเดียวกันก็คือว่าเป็นลักษณะของการ tie-in ของเขา หรือว่า subscription ของเขา
อือฮึ ครับ
คือวิธีการหาเงินเนี่ยของเราหลายแบบ ไม่ได้เกิดมาจากตัวลูกค้าที่พึ่งหวังโฆษณาอย่างเดียว
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยลูกค้าของเรามันมีทั้งหมด 7 แพลตฟอร์ม
ครับ
ทั้ง 7 แพลตฟอร์มก็รู้แล้วอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยจำเป็นไหมไม่จำเป็นต้องมีโฆษณาเสมอไป
ครับ
ก็ยังซื้ออยู่สม่ำเสมอและโดยเฉพาะ Content is King
ครับ
การที่มีแพลตฟอร์มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตลอดระยะเวลาช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหมายความว่าเป็นโอกาสอันเหมาะสำหรับคอนเทนต์ที่ขายได้ตลอดเวลาตลอดกาลและตลอดไปค่ะ
ครับ
จะมีเครื่องมือการสื่อสารแบบไหนมาก็แล้วแต่บริษัทผู้ค้าคอนเทนต์รับเละเลยค่ะ
ครับ
รู้ข่าวมาเมื่อเร็วๆนี้ครับว่า
จ้า
JKN มี JKN CNBC ซึ่งเป็นช่องข่าวที่เรียกว่ามาตรฐานระดับโลก แต่พอทีนี้เรามาจับธุรกิจข่าวที่เป็นเนื้อหาสาระที่ค่อนข้างหนัก วิธีการที่ทำให้ข่าวนั้นมันปังและสำเร็จเหมือนธุรกิจบันเทิงได้ทำยังไงฮะ
ดิฉันก็มีสาระได้นะคะ <laughs> บอกได้เลยนะคะ
อืม
ข่าวเนี่ยมันเป็นหนึ่งใน 8 categories แต่ก่อนนี่ก็คือว่า supply แบบเป็นชิ้น ๆ ให้ตามช่องต่างๆ แต่ตอนนี้ก็คือมาทำเองแล้วทำไมต้องเลือก CNBC เพราะมันเป็น financial literacy อันดับหนึ่งของโลกนะคะ ที่พอเวลาเชื่อว่าไปที่ไหนก็แล้วแต่ทั่วโลกสามารถเห็นได้หมดเลย ก็เลยไปซื้อลิขสิทธิ์มา เป็นลักษณะของการทำไทยเวอร์ชันทั้งหมดนะคะ แต่ว่า exactly the same ในเรื่องของการทำ working Bible เหมือนกันเป๊ะของที่สหรัฐอเมริกา
อืม
เขามา train เรา และเราก็ไป
ครับ
train ที่นู่น โดยมีคุณแอมสโรชาพรอุดมศักดิ์เป็นกรรมการผู้จัดการ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยความถนัดไหมบอกได้เลยนะคะ ก็นี่ไงสร้างความถนัดให้ตัวเอง
อ่า
นี่ไงคือเคล็ดลับ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดบอกว่าเราไม่เคยทำแล้วเราไม่ถนัด เราบอกว่าเราไม่เคยทำตอนนี้เราเรียนรู้แล้วเราเก่ง และเราจะดีที่สุดด้วยค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกว่าสัมผัสได้ถึง ambition ของคุณแอนเลยครับที่แบบจะทำให้มันแบบยิ่งใหญ่ออกไปจริงๆ
ค่ะ
การที่จะมาถึงจุดนี้ได้นะครับคุณแอนมีบริษัทที่เป็น role model ไหมครับ
มีโอปราห์วินฟรีเป็น role model เป็นไอดอลที่อยู่ในหัวใจอยู่ตลอดเวลา
ครับ
อืม
มันเกิดมาจากแรงบันดาลใจที่เรานั้นต้องการจะเป็น
ครับ
คนที่ให้แรงบันดาลใจกับคนทั้งประเทศไทย แล้วก็คือเพิ่งไปหาที่โอปราห์วินฟรีเน็ตเวิร์กเนี่ยไปที่การทำงานของคุณเธอเนี่ยนะฮะไปดูการทำงานนู่นนั่นนี่เนี่ยเมื่อตอนต้นปี
ครับ
2018 ที่ผ่านมาคือไปที่ LA ลอสแอนเจลิสด้วยตัวเอง
อ่า
เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เดี๋ยวจะมีข่าวดีอะไรหลาย ๆ อย่างมาบอกด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
เป็น role model ที่สุดยอด ถ้าฟังดูแล้วก็คือว่าให้
ครับ
integrity คนไทย
ครับ
คือความที่มีศีลธรรม การมีจรรยาบรรณในการทำงาน การคิดบวกคิดสร้างสรรค์ การให้แรงบันดาลใจมากกว่าแรงจูงใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะที่อยู่ในนั้นมันคือองค์ประกอบของ JKN นั่นก็คือจักรพงษ์เน็ตเวิร์กเหมือนกัน
ครับ
อื เห็นถึง vision หรือเห็นถึงมุมมองของคุณแอนจริงๆครับว่า ความสามารถและก็มุมมองเพื่อที่จะพาให้ JKN เนี่ยก้าวไปสู่ระดับภูมิภาคได้อย่างแน่นอนเลยแหละเอาวันนี้ก็ขอบคุณคุณแอนมากๆครับขอบคุณมากครับครับคุณผู้ชมครับเรายังไม่จบเพียงแค่นี้ครับนี่เป็นแค่เพียงน้ำจิ้มนะครับที่ได้คุยกับคุณแอนเดี๋ยวเรายังมีผู้บริหารอีกหลายท่านฮะที่จะมาคุยแล้วก็เปิดมุมมองของบริษัท
ครับ
JKN กันวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าครับ vision ของตัว JKN นะครับมีความตั้งใจที่จะก้าวไปสู่ในระดับภูมิภาคนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่กับทางผู้บริหารนะครับที่ดูแลในเรื่องของคอนเทนต์ต่างประเทศแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
เริ่มแรกเลยครับไหนๆเราชูกันมาเรื่องว่า JKN เนี่ยในอนาคตอันใกล้แล้วกันนะ
ครับ
อยากจะก้าวไปสู่ตัวในระดับภูมิภาคเข้าไปแข่งขัน
ครับผม
ทาง คุณพจน์เองมีแนวทางหรือวางกลยุทธ์ยังไงบ้างครับในการก้าวไป
คือจริงๆแล้วมันเป็น mission ของ JKN อยู่แล้วนะครับว่าเราอยากจะเป็นผู้นำในเรื่องของการนำเข้าคอนเทนต์เข้ามาสู่ในประเทศไทยและเป็นผู้ส่งออกคอนเทนต์ไทย ไปทั่วโลกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยเริ่มมีการมองหาคอนเทนต์ที่เราจะสามารถนำไปขายต่างประเทศได้นะครับ
ครับ
แต่คุณบรรพตครับอย่างเวลาเราไปขายต่างประเทศเนี่ยนี่เอาของไทยไปขายเนี่ยฮะ
ครับ
เอ๊ะมันจะมี barrier เรื่องภาษาหรือเปล่าคือเราพากย์ใหม่ไปเป็นภาษาเขาเหรอครับหรือว่า
อ๋ออย่างนี้ครับก็ไหนๆพูดถึงคอนเทนต์ไทยเนาะก็เลยจะย้อนไปนิดนึงพอหลังจากที่เราไปเปิดตัวที่ฮ่องกงนะครับได้รับความไว้วางใจจากช่อง3นะครับ
ครับ
ครับ
ให้เป็นผู้ จัดจำหน่ายละครของช่อง3เนี่ยทั่วโลกนะครับ
อืม
ครับ
คราวนี้ย้อนกลับไปที่ คำถามนะครับว่าทำไมเอ๊ะคอนเทนต์ไทยมันจะไปยังไง ส่วนใหญ่เนี่ยก็คล้ายๆกับเวลาเราดูหนัง
ครับ
ฝรั่งนะครับ
ครับ
บางประเทศเนี่ยก็จะต้องทำการ localization ก็คือต้องไปแปลภาษาเขา บางประเทศเขาอาจจะชอบ original language แล้วก็ใส่ subtitle อันนี้ก็ vary ได้เลยนะครับ
แล้วกระแสตอบรับกับ awareness ของทางเพื่อนบ้านเราเนี่ยครับกับแบรนด์ JKN เองกับตัวละครไทยเองเนี่ยตอนนี้เขาถือว่ายังมี room ให้โตเยอะมากขนาด
Production House เมืองไทยเนี่ยก็ทำตลาดเช่น ประเทศจีนนะครับ
ครับ
ซึ่งเขาก็รู้จักคอนเทนต์เราอยู่แล้ว หรือในแถบประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเขารู้จักอยู่แล้วเขาเสพคอนเทนต์ไทยอยู่แล้ว
ครับ
ความ challenge ของ JKN คือเราทำตลาดอื่นนะครับ ก็ยังมีคนให้ความสนใจนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่มาเลเซียบรูไนก็เริ่มสนใจ
ครับ
นะครับ ฟิลิปปินส์เนี่ยเราปิด contract ไปแล้ว 15 เรื่องจากละครช่อง 3 นะครับ
15 เรื่อง
ครับเขาจองสล็อตเป็น prime time เขาเลยสำหรับละครไทยนะครับกำลังจะฉายเรื่องลิขิตรัก
ครับ ครับ
นะครับstrategy เราก็คือว่าเราขายทั้งสคริปต์ quality ที่ดี แล้วก็เราใช้วิธี superstar marketing นะครับ อย่างเช่น ทุกเรื่องของณเดชน์ที่มี
ครับ
ครับ
เอ้ย you สนใจไหมเราขายเป็นคอลเลกชันณเดชน์
เป็น connection ณเดชน์
ถ้าคุณสนใจเรายินดีนำณเดชน์เข้าไปทำการตลาดให้ที่ประเทศสนใจไหม
แบบตัวเป็นๆเลยนะ
ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องของการ marketing นะครับ
ครับ
ครับถามหน่อยฮะอย่างตอนนี้ถ้าผมทราบคือเรามีรายได้จากต่างประเทศเนี่ยประมาณ 25%ถูกต้องไหมครับ
ครับผมครับ
25% ที่ได้เนี่ยเอ๊ะมันสำเร็จแล้วหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันแบบประสบความสำเร็จแบบโอ้โห ชนะจริงๆเนี่ยมันต้องสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับผมจริงๆแล้วเรามองว่า 25% ที่เราปิดมาได้เนี่ย กับการบุกตลาดครั้งแรกของเราถือว่าประสบความสำเร็จนะครับแต่ที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นแล้วว่าการที่จะเป็น regional office เนี่ยมันควรเรา มองหา mix ที่อยู่ที่ 50-50 นะครับการนำเข้าและส่งออกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องไปถึงตรงนั้นให้ได้
โอ้ว้าว ได้รายได้จากประเทศไหนเยอะๆมีประเทศไหนที่เขาซื้อคอนเทนต์เราเยอะๆบ้างไหมครับ
ครับละครไทยที่ปิดได้ใหญ่ๆเนี่ยคือที่ฟิลิปปินส์ที่ผมเรียนให้ทราบมา15 เรื่องนะครับก็จำนวนเงินค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับมีที่ประเทศมาเลเซียบรูไนแล้วก็ปิดละครไปนะครับอันนี้เป็น
ครับ
OTT แพลตฟอร์มนะครับ
ถามนิดนึงได้ไหมครับว่าอย่างฟิลิปปินส์ที่เขาซื้อเราไปเยอะๆเนี่ยเอ๊ะเขาชอบอะไรของเราเหรอครับเพราะเหมือนกับ
อืม
ผมนึกว่าวัฒนธรรมอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันเนาะใช่ไหมฮะ
อันหนึ่งเลยคือที่พี่เรียนไปเราใช้ Superstar Marketing เขาชอบมากณเดชน์นะครับ
อ๋อเป็นณเดชน์ power
ณเดชน์มาริโออะไรแบบนี้ครับสองเนื้อเรื่องเป็นเมโลดราม่าเหมือนกัน
เออ ครับ
ก็คือ connect ได้
อืม
นะครับ
ถามเสริมครับไหนๆก็เราเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการขายคอนเทนต์ในเรื่องของตัวละคร
ครับ ครับ
ไปสู่ regional ถูกไหมครับ
ครับ
ประเภทคอนเทนต์อื่นๆเราคิดว่าเราอยากจะดึงเข้ามาแล้วไปเป็นตัวแทนไปเป็นขายบ้างไหมครับ
ครับ ภาพยนตร์ก็เป็นอะไรที่เรามองอยู่หนังไทยก็ จะมีชื่อเสียงในเรื่องของหนังผี เวลาพี่ไปเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าหนังผี
น่ากลัว
เออ
ถ้าภาพยนตร์ไทยเนี่ยจะดังกับหนังผี
มาก
ครับ
นะครับ
นี่ก็เป็นภาพรวมนะกับตัวการลงทุนในตัวคอนเทนต์ของตัวต่างประเทศนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับผมนะครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพิธีกร
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ครับ
ับ
บ
เริ่มที่คำถามแรกเลยไหมครับพี่มาร์ช
ครับ ผมว่าสิ่งที่ทุกคนอยากรู้เลยนะครับแล้วที่ผมไปดูงบการเงินมานะ
ครับ
ผมรู้สึกว่าเอ๊ะ JKN เนี่ยคือเป็นเรียกว่าเป็นบริษัทที่ขายคอนเทนต์ซื้อมาขายไป
อ่า ครับ
นะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นธุรกิจประเภทแบบซื้อมาขายไปเนี่ยกำไรก็ไม่น่าจะดีมากแต่พอผมไปดูอัตรากำไรของ
อืม
JKN เนี่ยโอ้มันอยู่ประมาณเกือบๆ 40% ได้เป็นอัตรากำไรขั้นต้นเนาะ
มัน เรียกว่าดีมากกว่าดีอีกคือดีมาก
มันคือ 40% เนี่ยมันเหมือนกับเป็นแบบทำอสังหาเหมือนทำ
ๆครับ
เหมือนเป็น developer หรือทำพวกเครื่องสำอางอะไรก็จะอยู่ประมาณนี้
เออ
30-40 50%
สาเหตุเป็นเพราะอะไรเนอะ
นะครับ สาเหตุเป็นเพราะอะไรฮะ
เรารู้ว่าเราเป็นคนกลาง
ครับ
เราเป็นการดีลของทั้งสองฝ่ายว่าฝ่ายคนที่จะเอาคอนเทนต์ไปเนี่ยเขาต้องการคอนเทนต์ที่
ครับ
สามารถไปสร้างเรตติ้งให้กับเขาได้
ครับ
ครับ
ในขณะที่ทางฝั่งคนซื้อเนี่ยเราก็จะต้องเป็นคนที่ไปหามาว่าคอนเทนต์อะไรที่จะมา support ตรงนั้นได้ อย่างที่ผ่านมาเราเคยทำซีรีส์เกาหลีเราเคยนำเข้าซีรีส์เกาหลีจน
ครับ
แดจังกึม
อ่า
จูมงซอนต็อกใช่
ครับ
ครับ
ไหมฮะพอมันประสบความสำเร็จทุกคนก็จะพยายามวิ่งเข้าไปดีลกับทางที่เป็นเจ้าของสิทธิ์โดยตรงที่ต่างประเทศที่
อ๋อ ครับ
คือพยายามจะไม่ผ่านเรา
เกาหลีโดยตรง ใช่ และราคามันก็จะวิ่งขึ้นไปสูงมาก เพราะอะไร เพราะว่าพอทุกช่องเนี่ยสนใจในตัวคอนเทนต์เดียวกัน ทุกคนจะวิ่งเข้าไป
ครับ
bid ราคาแข่งกัน เพราะนั้นราคามันจะถูกปรับขึ้นอยู่แล้วตามกลไกตลาด
อืม
เพราะนั้นเรารู้ว่าตรงนี้คือจุดอ่อนของเราในอดีตที่ผ่านมา
ครับ
เราก็เลยมองว่าเอ๊ะทำยังไงเราถึงจะปิดความเสี่ยงในการทำธุรกิจตรงนี้ได้ อย่างที่อินเดียเนี่ยเขามีช่องใหญ่ของเขาทั้งประเทศเขาเลยนะฮะ
ครับ
ช่องใหญ่ของเขาเนี่ยคือมีอยู่ทั้งหมด 4 ช่อง
อืม
ครับ
เราไปคุยกับเขาว่าเอ้ยเราขอเป็นตัวแทนที่เป็น Exclusive นะ คือเจ้าเดียว
ครับ
ถ้ามีเจ้าของ
ครับ
broadcaster ในประเทศไทยต้องการได้ก็จะต้องมาติดต่อผ่าน JKN เท่านั้น
ครับ
ข้อดีคือมันไม่ใช่แค่การบริหารต้นทุนของทางฝั่งเราเองที่ว่า
ครับ
ครับ
เราจะได้ซีรีส์ในราคาถูกมาเรื่อยๆ
อืม
โดยที่ไม่มีคนแย่งมันไม่ใช่แค่นั้น แต่หมายถึงราคาที่เราส่งไปให้กับลูกค้าเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปขึ้นราคามาก
ครับ อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของเราเองเนี่ยเราก็จะพยายาม balance กันทั้งสองฝั่ง
ผมว่าการที่มี margin 40% ได้มันมาจาก vision ด้วยมาจากการที่เราเป็นเหมือน
อืม
trend setter ด้วย
อืม
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้
ใช่
ครับ
สามารถคง margin แบบนี้ได้เนาะ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งครับที่เวลาการที่เราทำบัญชีเนาะมันต้องมีเรื่องของค่าเสื่อมใช่ไหมพี่มาร์ท
ฮะ
ในตัวคอนเทนต์ของแต่ละอันเนี่ยครับเห็นบอกว่าทาง JKN เนี่ยมีการตัดค่าเสื่อมอยู่ที่ประมาณสัก3ปี
ฮะ
ครับ
ในแต่ละสัญญาของคอนเทนต์แต่ละตัวเนี่ยจะมีระบุอยู่ว่าเราได้รับสิทธิ์กี่ปี 80% ของคอนเทนต์ที่เรานำเข้าเนี่ยจะอายุเขาอยู่ที่
อืม
3 ปี เพราะฉะนั้นเราก็เลย เวลาเราสื่อสารออกไปเนี่ยเพื่อไม่ให้งงแล้วก็จะบอกว่าโอเคโดยส่วนใหญ่คอนเทนต์เราจะตัดอยู่ที่ประมาณ 3 ปี
อืม
แต่ว่าช่วง
แต่ว่าหลังจากนั้นเองเราก็จะต่ออายุสัญญาได้เรื่อยๆ
เวลาเราซื้อคอนเทนต์มาหนึ่งก้อนเนี่ยคือเราก็จ่ายเงินสดเข้าไปเลยใช่ไหมครับ
โดยส่วนใหญ่การซื้อคอนเทนต์จะต้องจ่ายเป็นเงินสดไปก่อนล่วงหน้า
เอ๊ะทีนี้ลูกค้าเนี่ยเวลาเขามาซื้อคอนเทนต์จากเราเนี่ยครับเขามีขอเครดิตบ้างไหมครับ
หนึ่งคือมันเป็นเรื่องของการทำธุรกิจในเป็น
ครับ
nature ของ business แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือลูกค้าของเราเนี่ยลูกค้าเราจริงๆแล้วจะเป็นรายใหญ่ก็เป็น
อืม
ครับ
ส่วนใหญ่ ซึ่ง
ครับ
ด้วย amount ที่เยอะหลักร้อยล้านขึ้นเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็อาจจะต้องมี การให้ credit term พิเศษเขา
มี favor ไหม
ครับ
บ้างใช่
เป็น relationship กันไป
อ๋อ
ใช่
อืม
รายได้ที่เป็นในประเทศนะฮะเราเป็นทีวีดิจิตอลอยู่ประมาณสัก 42%
อืม
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ 60% ก็เห็นว่าการเติบโตโดยส่วนใหญ่มันจะมาที่ช่องทางนี้ละ
อ๋อ ก็คือมาที่รายใหญ่
คือเราไม่ใช่แค่ขายแล้วเราจบ
อืม
แต่ว่าเราดูแลจนถึงว่าการตลาดอย่างบางช่องที่ มีดาราของเขาเนี่ยเราก็จะพาดารามา
อื
ออกรายการที่ช่องเขามีการจัดทำเป็นเหมือนกับเป็น
ม ครับ
แพ็กเกจ
ใช่ร่วมกับเขา เราก็ support ให้ตรงนี้เพื่อให้คอนเทนต์เนี่ยมันไปได้มีเรตติ้งที่ดีตามที่ช่องเขาต้องการด้วย
ครับ นอกจาก margin ที่ 40% แล้ว การเติบโตที่มาเราดูกันมาว่าเติบโตเรื่อยๆเนอะ 20% ต่อปี
อืม
การเติบโตที่สูงแบบเนี้ยฮะ มันยังจะสามารถ maintain หรือยืนระยะแบบนี้ ได้ยาวประมาณไหนครับ
ฮะ 4-5 ปีหลังเนี่ยโดยการเติบโตเฉลี่ยเราอยู่ 47% ทีนี้เราก็มองว่า
ครับ
step ถัดไปเราจะไปไหน
อืม
ปีนี้เองเนี่ยโดยแผนของเราเนี่ยเราเห็นเรื่องของคอนเทนต์ที่เรามีเนี่ยมันสามารถไปในส่วนของ รอบบ้านได้ละมันจะไม่ใช่ขายอยู่ในประเทศไทยละจะเห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยเรามีการส่งออกอยู่หลักๆเลยนะฮะคือลาวใช่พม่ากัมพูชายังไม่เข้าเวียดนามปีนี้เราจะเข้าเวียดนาม
ครับ อืม แถบ CLMV ครับ อืม
ครับ
ปีนี้จะเข้าเวียดนามมาเลเซีย บรูไน
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะมีไปไต้หวัน
อืม
นะฮะแล้วก็อาจจะมีอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์เสริม
ถ้าในฐานะที่คุณธีรพัฒน์เป็น CFO ของ JKN เนี่ยมี KPI ทางการเงินตัวไหนไหมฮะอาจจะช่วยบอกทางนักลงทุนหน่อยว่าถ้าเกิด KPI เหล่านี้มาเนี่ยเรียกว่าการเติบโต 20% เนี่ยน่าจะไม่มีปัญหา
ฮะโดยการทำงานของเราเนี่ยเราค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องการทำงบประมาณเรื่องของ target ต่างๆไล่กันจริงๆว่าสิ่งที่ทำเนี่ยคุณต้องทำได้
ครับ
หรือว่ามันจะต้องเป็นขั้นต่ำละของอย่างของรายได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย พอ target ของเราออกมาปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันก็จะวิ่งไปตามนั้น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างตัวเราเองเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่า backlog ในอนาคตเป็นยังไงการส่งมอบในแต่ละเดือนเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ขอคำถามสุดท้ายครับงบลงทุนปีนี้จะเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ปีนี้เรายังมองการลงทุนอยู่ที่ประมาณ800ล้าน
ครับ
นะฮะในส่วนของคอนเทนต์แล้วก็จะมีเรื่องของการลงทุนใน เรื่องของการทำสตูดิโอนะฮะทั้งอุปกรณ์ทั้งเรื่องค่าตกแต่งสตูดิโออยู่ที่ประมาณสัก60ล้านสำหรับ
อืม ครับ
ออกอากาศ JKN CNBC
ครับฟังดูว่ามีการพัฒนาการอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะจากที่เข้า
ครับ
IPO มาอะไรมาก็จะเห็นมาตลอดนะครับ
ใช่ครับแล้วก็พอเห็นภาพรวมนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ได้ให้ข้อมูล
ครับผม
ขอบคุณครับ
แบบนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ทางแม่ทัพใหญ่นะครับของตัว JKN CNBC เรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คำถามแรกเลยครับอยากจะรู้ลึกนิดนึงครับว่าภาพรวมแล้วก็ทิศทางของตัว JKN CNBC เนี่ยในอนาคตเราวางแผนไว้ยังไงบ้างครับ
ค่อนข้างสูง เพราะว่าการเป็น license holder ของ CNBC เนี่ย CNBC Asia เนี่ยเขาก็ทำตามมาตรฐานของ NBC Universal
อืม
ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของเขา เราอยากที่จะนำรูปแบบและมาตรฐานการผลิตรายการเศรษฐกิจของสากลเนี่ย
อืม ครับ
มาให้ผู้ชมชาวไทยดู
อืม
คือ รูปแบบเขาแต่ไส้ในเนื้อหาเนี่ยเป็นของไทย
ครับ
ครับ
พูดถึงเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ไทยพูดถึงเรื่องของเครื่องมือการลงทุน
อืม ครับ
คนไทยสามารถเข้าถึง
อ่า
การเงินการลงทุนการบริหารความมั่งคั่งเป็นจุดหมายหลักเลยของเรา
ครับ
เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยคือเหมือนกับต่างประเทศเนี่ยเขาชอบมองว่าเมืองไทยเนี่ย financial literacy อาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ คนชอบบอกว่าเนี่ยคนไทยจะชอบความเป็น entertainment มากกว่า
เออชอบรายการที่เหมือนร้องเพลงอะไรเยอะเนอะ
มันบันเทิงเนาะ
<laughs> เออมันเอออะไรเงี้ย
บันเทิงขายง่าย
ครับ
คือพวกเราเนี่ยทำสายสาระยังไงให้คนเสพง่ายๆ
ครับ
ให้คนดูแล้วเนี่ยได้ความรู้แต่ในขณะเดียวกันดูแล้วเพลิน CNBC เนี่ยเขาประสบความสำเร็จในการเป็นอาหารสมองพร้อมๆกับอาหารสายตา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ใช้เวลา
ครับ
25 ปีที่จะลองถูกลองผิดและในที่สุดเนี่ยได้สู่สำเร็จว่าทำยังไงให้ ข่าวเศรษฐกิจที่เข้าใจง่ายและดูแล้วเพลิน
อืม
แล้วก็เขาก็มี วิธีการ
ครับ
ที่เขาจะมาสอนเรา
อืม
CNBC เนี่ยจะยกทัพมาที่กรุงเทพ
อืม ครับ
มาทั้งทีมเทคนิค ทั้งทีมบรรณาธิการนะคะ
อ๋อ ครับ
มาเพื่อ train คนของเรา
เออ
ทำยังไงที่จะ achieve หรือประสบความสำเร็จในการทำให้รูปแบบของรายการเขาประสบความสำเร็จ
ครับ
ในตลาดไทย มันก็เป็นเรื่องของการถ่ายทอดโน้ตฮาวตัวเนี้ย
อืม
ไปสู่ทีมงาน
เราเซตไว้ว่าออกอากาศวันแรกครั้งแรกเท่าไหร่ครับต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึง
ตอนนี้ปักธงไว้ที่วันที่ 17 มิถุนาค่ะ
โอ้
อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ
ก็ CNBC เขาก็ออกแบบให้
ครับ
ตามรูปแบบของ
ครับ
CNBC ทั่วโลก
อืมโอเค
น่าตื่นเต้นมากเลยมิถุนายนจะได้ดู CNBC ไทยแล้ว
ใช่ฮะ
อย่าว่าแต่คุณน้องตื่นเต้นเลยค่ะ
นะครับ
พี่อยู่เบื้องหลังพี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
เท่าที่ทราบมาเนี่ยเหมือนกับทางคุณแอนก็ให้เป้าทางคุณแอมไว้ใช่ไหมครับ
<laughs>
3-5% รายได้สักถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่ 3-5% ของรายได้บริษัทแม่ ซึ่ง
อืม
ของบริษัทแม่ก็เบาๆเนาะแค่เท่าไหร่นะ
พันกว่าล้าน
ใช่
1,600เราเองในฐานะผู้ผลิต
ครับ
ครับ
คอนเทนต์นะคะ เราก็จะไปออกตามช่องดิจิทัลต่างๆ
ครับ
แต่ละรายการก็จะไปนำเสนอในแต่ละช่องดิจิทัล
ครับ อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ จะ อยู่บน OTT ด้วย คือ
ครับ
อื ม
Over the Top ด้วย เราก็จะอยู่บนออนไลน์สตรีมมิ่งทั้งหลายแหล่
คือตามโมบายตามอะไร
อื
ครับ
device ทั้งหมด
ม ครับ
เราก็จะทำไปควบคู่กัน
ครับ
ส่วนแอปพลิเคชันของ JKN CNBC ก็จะมีในปลายปี
โอ
นะคะ
้ครับ
แล้วก็ในปีหน้าเราก็ตั้งเป้าไว้เหมือนกันว่าเราจะเดินไปสู่เส้นทางไหน และ JKN ก็ ต้องยอมรับว่าเป็นตัวแม่ในเรื่องของทำ marketing อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะหลาย
ครับ
ๆ องค์ประกอบเหล่านี้ที่พูดมาเนี่ยทำให้พี่เองก็มั่นใจว่าเราคง
ครับ
ทำตามเป้าที่บริษัทแม่ตั้งไว้ให้ได้แน่นอน
ครับ
อื อยากจะถามนิดนึงครับว่ารูปแบบรายการที่เรานำมาเนี่ยครับมันมีรูปแบบรายการอะไรบ้างแล้วเนื้อหาข้างในมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะนำรายการ top เลยของ CNBC เนี่ยมาออกอากาศเป็นภาคภาษาไทย
ครับ
ก็เริ่มกันตั้งแต่เช้าช่วง 8:30 น
อืม
นะคะ โดยประมาณที่
ก่อนตลาดเปิดอะไรอย่างงี้
ก่อนตลาดเปิด Squawk Box Squawk Box เป็นรายการที่จะเป็นรายการที่จะนำเสนอข้อมูลทั้งข้อมูลในเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
รวมไปถึงข่าวธุรกิจ
ครับ
แล้วก็ทิศทางของตลาดที่เป็นมาในรอบ 12 ชั่วโมงก่อนที่เราจะมาเปิดตลาดกันตอน
อืม
10 โมงเนี่ยพอที่จะรู้ว่าทิศทางเซ็ตจะต้องเป็นยังไง
ครับ
ปัจจัยภายนอกเป็นยังไง
อา ครับ
ปัจจัยภายนอกเป็นยังไงไม่พอ เราต้องดูปัจจัยภายในด้วย เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะเป็น
ครับ
Squawk Box
อืม
Power Lunch ก็จะเป็นการสรุปภาวะช่วงซื้อขายภาคเช้า
ครับ
แล้วก็เราก็จะมองไปด้วยว่าภาคบ่ายเนี่ยเราจะต้องเกาะติดอะไรบ้าง ยกตัวอย่างต่างประเทศอย่าง
ครับ
Boeing อย่างเงี้ย
อ๋อกำลังประสบปัญหาอยู่
Boeing ประสบปัญหาอยู่เครื่องบินตก2ลำรุ่นใหม่ตก2ลำหุ้นดิ่งชนิดที่แบบ
ครับ
โอ้โหไปกันใหญ่ เหล่านี้คือมันปฏิเสธไม่ได้ว่าข่าวมันมีความสัมพันธ์ต่อทิศทางของการขึ้นลงของหุ้นแต่ละตัว
ราคา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นลูกผสม
ครับ
ระหว่างข่าวและ ตัวเลข การเงิน
อืม โอ้นี่
การลงทุน
น่าสนใจ
Squawk Box Power Lunch Street Side Street Side เนี่ยสโลแกนของรายการเขาตั้งมาเป็นรายการใหม่ล่าสุดของ CNBC นะคะ
ครับ
ก็คือ follow the money
อืม
เงินไหลไปทางไหนเราจะบอกคุณก่อน เราจะรู้เพราะ CNBC เขารู้ เพราะว่าปัจจัยภายในประเทศจะดีดีแต่ถ้าบังเอิญกองทุนต่างประเทศสถาบันต่างประเทศเกิดจะเทขายขึ้นมา
ครับ อืม
ยังไงก็เอาไม่อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องติดตามทางฝั่งเขาเหมือนกัน
อืม ครับ
ปิดท้ายกันด้วย closing bell closing bell นี่ก็สรุปภาวะทั้งวันเลย
อืม
แล้วก็มองไปวันพรุ่งนี้ด้วยว่า ทิศทางข่าวจะเป็นยังไง ในประเทศหลักๆจะเป็นยังไงเราจะมีการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญไหม
ครับ อือฮึ
เราจะมีการประกาศนโยบายของแบงก์ชาติหรือเปล่า
ครับ
เราจะ ดู sector ต่างๆ
อืม
ที่เป็น sector หลักๆ คือเหล่านี้เนี่ยต้องเกาะไว้ด้วยข่าว
อืม
ว่าจะไปในทิศทางไหน เพราะฉะนั้นเราก็พอจะรู้เราๆแล้วว่า
ครับ
พรุ่งนี้จะเป็นยังไง
เออ พอฟังมาทั้งหมดทั้งมวลนะผมกับพี่มาฐานะที่เป็นหนึ่งในนักลงทุนรายย่อยแล้วกันเนอะก็รู้สึกมีความตื่นเต้น
เป็นเมาหรือเปล่าอย่าเป็นเมานะ เราไม่สนับสนุนให้ทุกคนเป็นเมาโอเค
รู้สึกมีความตื่นเต้นที่รู้สึกว่าเฮ้ยในประเทศไทยในอนาคตอันใกล้นี้เราจะได้ชมรายการที่มีคุณภาพในระดับสากล
ครับ แบบผมรู้สึกว่ามันจะช่วยทำให้ financial literacy ของคนไทยอ่ะยิ่ง JKN เป็นคนทำเนี่ยผมรู้สึกว่าเมื่อกี้คุณแอมบอกเรื่องความเพลินใช่ไหมฮะให้มันดูเพลินๆอย่างเงี้ยผมว่า
ครับ เออ
JKN เนี่ยเซียนอยู่แล้วว่าทำคอนเทนต์ยังไงให้เพลิน
ครับ ไม่รู้ว่า
ถูก
อ่า
พิธีกรระหว่างประกาศอาจจะออกมาเต้นหรือเปล่าเรา
โอ้
ไม่ใช่
ก็ไม่รู้
ย อาจจะเป็นกิมมิคบ้าง
อ่
ค่ะ
อะไรอย่างนี้นะ
า
เราก็ต้องดูกันไปนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมาก
คะ ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาละครับหลังจากที่ฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้บริหารไปเรียบร้อยแล้วนะครับเชื่อว่าบริษัทนี้ถือเป็นบริษัทที่น่าสนใจมากเลยครับพี่มาร์ค
ครับคุณแอนเนี่ยที่เป็น
ครับ
CEO เนี่ยแกก็มี vision ที่อยากจะพาบริษัทไป regional company regional company คือ
ก้าวสู่ระดับภูมิภาค
ระดับภูมิภาคซึ่ง
อืม
มันไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับแต่ว่าพอขึ้นชื่อด้วยว่าตอนนี้มันเป็นการลงทุนในบริษัทละนะครับนอกจากโอกาสเนี่ยที่มันเป็นโอกาสของการขยายธุรกิจไปต่างประเทศเนี่ยนะครับโอกาสของการขายคอนเทนต์ในประเทศเองก็ตามเนี่ยนะครับมันก็มีความเสี่ยงหลายๆอย่างที่มันอยู่ในการลงทุนครั้งนี้ด้วยนะครับครับ
อ่า ครับ อืม ครับ อืม เพราะวันนี้เราสองคนนะครับเพชรและพี่มานนะครับกับรายการ UNLOCK หุ้นนะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ